นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ซ้ำไป หนักมั่งน้อย โอเค โอ้โห นิดนึงนะ เจลลี่หมีม่วง ไหลมั่วไปหมดเลยดิ ไม่รู้ลายไหนอยู่ไหนแล้วอะ ลงมั่วหมดเลย อย่าใช้คาถาบ่อยอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเสื่อมเหรอ เดี๋ยวไม่ขลังว่างั้น นี่ไง เอาโหมีแดงแม่งเต็มเลยไม่ได้ดูดิ มันน่าเสียดายว่ะ อันนี้น่าจะโดนล่อแล้วว่ะ อืม ไหลไป หมีแดง โอ้โหหมีแดงไม่ลงว่ะ คาถาเสื่อมแล้ว ช่องนี้เลย บนซ้ายเลย มึงลงนี้เลยนะ มึงลงตรงนี้เลย บนซ้ายดิ บนซ้ายดิ ไปไหนอะ เอ้า รอดแล้วดิ รอดแล้วดิ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เออ มาอีกทีนึง ลงมา โอ้โห ลงมา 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 scatter ปุ๊บ เกือบไป มึงเกือบไป มึงโดนกูแน่แหละไม้เนี้ย มั่งห้อย มั่งห้อย โอ้ โอ้ ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย ฟรีทิ้งกูหมดเลย โอ้โห มั่งห้อย เออ สวยๆนะ เออ หมีแดง ปุ๊บ เออ หมีแดง ปุ๊บ โอ้โห ไหล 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 สวยงามมาก
โอ้โหชา วันเดียวเดียววัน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 เดียวโอ้โหชาวันเดียววันเดียว
วู้ฮู้ ไปกันต่อ หวานเจี๊ยบ เอาเรื่อง อุ้ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อุ้ยเอ้ยหมื่นว่ะ
โอ้โหจ้า
หมื่นว่ะ
วันเดียว วันเดียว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 โอ้โหจ้า วันเดียววันเดียว
โอ้โห ใช่ไหมเนี่ยเพื่อน
แม่มันจังหอมฉุย
โอ้โหบ้าบอนะ <coughs> โอ้